คนบางคนไม่ต้องพยายามพูด หรือเรียกร้องความสนใจ แต่กลับมีเสน่ห์แรงและดูแพง ทุกครั้งที่ปรากฏตัว นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากจิตวิทยาขั้นสูง ความเข้าใจตัวเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง การจัดการอารมณ์ และการเลือกใช้คำพูด และพฤติกรรมอย่างชาญฉลาด คนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพ พวกเขาใช้ความนิ่ง ความมั่นคง และความเข้าใจลึกซึ้ง เป็นเครื่องมือดึงดูดผู้อื่น พลังของพวกเขามาจากภายใน แทนที่จะต้องแสดงออกภายนอกทำให้ใครๆที่พบเจอรู้สึกถึงออร่า ความน่าเชื่อถือ และแรงดึงดูดแบบเงียบแต่ทรงพลัง บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจจิตวิทยาขั้นสูงของคนที่ดูแพง และมีเสน่ห์แรง คุณจะได้รู้ว่าท่าทีคำพูด และการกระทำเล็กๆ สามารถสร้างอิทธิพลต่อคนรอบข้างได้มากกว่าที่คิด และนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้พวกเขาเป็นที่จดจำโดยไม่ต้องพยายาม การพยายามเป็นที่สนใจ และความวุ่นวายทางสังคม ความดูแพงและเสน่ห์แรง ไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกหรือเงินทอง แต่เกิดจากความเข้าใจลึกซึ้งในจิตวิทยาของตัวเองและผู้อื่น คนที่มีเสน่ห์แรงแบบนี้ มักเป็นคนที่รู้วิธีจัดการอารมณ์ เข้าใจแรงจูงใจของคนอื่น และสร้างพลังดึงดูดโดยไม่ต้องพูดเยอะ 1. เข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง คนที่มีเสน่ห์แรงสูงรู้ว่าการตอบสนองทางอารมณ์ทันทีไม่ใช่ทางเลือกที่ชาญฉลาด การเลือกนิ่งและสังเกตก่อนตัดสินใจทำให้ทุกคำพูดและการกระทำมีน้ำหนัก นี่คือจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เขามั่นคงและน่าเชื่อถือ การเข้าใจอารมณ์ตัวเองและควบคุมมันได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้บุคคลมีเสน่ห์แรง และดูแพงในสายตาผู้อื่น คนที่ทำได้มักไม่ต้องใช้คำพูดมาก แต่ทุกการกระทำและปฏิกิริยาของพวกเขา สื่อถึงความมั่นคงและความทรงพลัง การเข้าใจอารมณ์ตัวเอง เท่ากับพื้นฐานของความฉลาดทางอารมณ์ ผู้ที่เข้าใจอารมณ์ตัวเอง สามารถระบุได้ว่าเมื่อใดที่ตนกำลังโกรธ เศร้า หรือเครียด การตระหนักรู้ถึงอารมณ์เหล่านี้ เป็นขั้นแรกในการควบคุม และไม่ให้มันครอบงำการตัดสินใจ การควบคุมอารมณ์ เท่ากับเครื่องหมายของความสงบและความน่าเชื่อถือ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ แม้ในสถานการณ์ตึงเครียด มักถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล และมีความมั่นคงภายใน การไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไปทำให้พวกเขาดูสง่างาม และดูแพงโดยไม่ต้องพยายาม พลังเงียบและเสน่ห์แรง การควบคุมอารมณ์ทำให้บุคคลมีพลังเงียบ ทุกคนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคง และความชัดเจนในการตัดสินใจ การไม่วู่วาม สร้างแรงดึงดูดและเสน่ห์ที่จับต้องได้ ลดความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ มักสามารถฟังผู้อื่นและตอบสนองอย่างมีเหตุผล สิ่งนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ราบรื่น ลดความตึงเครียด และทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัย ฝึกนิสัยเข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง สังเกตอารมณ์ตัวเองก่อนตอบสนอง ใช้การหายใจหรือสมาธิเพื่อสงบจิตใจ ทบทวนอารมณ์และความคิดหลังเหตุการณ์เพื่อเรียนรู้ การฝึกนิสัยนี้เสริมความมั่นคงภายใน ความน่าเชื่อถือ และสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน การเข้าใจอารมณ์ตัวเองและควบคุมมันได้ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถทางอารมณ์ แต่เป็นอาวุธลับทางจิตวิทยา ที่ทำให้บุคคลมีความสง่างามและน่าเคารพ โดยไม่ต้องพยายาม ทุกการกระทำและการตอบสนองของพวกเขา เป็นการสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูด แต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด เข้าใจอารมณ์ตัวเอง เท่ากับรากฐานของออร่า คนที่เข้าใจอารมณ์ตัวเอง สามารถระบุความรู้สึกต่างๆ ได้ทันที เช่น ความโกรธ ความกังวล หรือความผิดหวัง การตระหนักรู้เป็นขั้นแรกในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ และไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ การควบคุมอารมณ์ เท่ากับเสน่ห์แบบเงียบ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ มักสร้างความรู้สึกมั่นคงให้คนรอบข้าง ไม่ว่าสถานการณ์จะตึงเครียดแค่ไหน การไม่วู่วามหรือรีบร้อนตัดสินใจ สร้างภาพลักษณ์ที่สง่างาม และดูแพงโดยไม่ต้องพยายาม พลังเงียบและเสน่ห์แรง การควบคุมอารมณ์ทำให้บุคคลมีพลังเงียบ ทุกคนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคง และความชัดเจนในการตัดสินใจ การไม่วู่วาม สร้างแรงดึงดูดและเสน่ห์ที่จับต้องได้ ลดความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ มักสามารถฟังผู้อื่นและตอบสนองอย่างมีเหตุผล สิ่งนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ราบรื่น ลดความตึงเครียด และทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัย ฝึกนิสัยเข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง สังเกตอารมณ์ตัวเองก่อนตอบสนอง ใช้เทคนิคการหายใจหรือสมาธิเพื่อสงบจิตใจ ทบทวนอารมณ์และความคิดหลังเหตุการณ์เพื่อเรียนรู้ การฝึกนิสัยนี้เสริมความมั่นคงภายใน ความน่าเชื่อถือ และสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน การเข้าใจอารมณ์ตัวเองและควบคุมมัน ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถทางอารมณ์ แต่เป็นอาวุธลับทางจิตวิทยา ที่ทำให้บุคคลมีความสง่างามและน่าเคารพ โดยไม่ต้องพยายาม ทุกการกระทำและการตอบสนองของพวกเขา เป็นการสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูด แต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด เข้าใจอารมณ์ตัวเอง เท่ากับรากฐานของออร่า คนที่เข้าใจอารมณ์ตัวเองสามารถระบุความรู้สึกต่างๆ ได้ทันที เช่น ความโกรธ ความกังวล หรือความผิดหวัง การตระหนักรู้เป็นขั้นแรกในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ และไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ การควบคุมอารมณ์ เท่ากับเสน่ห์แบบเงียบ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ มักสร้างความรู้สึกมั่นคงให้คนรอบข้าง ไม่ว่าสถานการณ์จะตึงเครียดแค่ไหน การไม่วู่วามหรือรีบร้อนตัดสินใจ สร้างภาพลักษณ์ที่สง่างาม และดูแพงโดยไม่ต้องพยายาม ความอดทน เท่ากับพลังเหนือคำพูด การมีความอดทนและไม่ตอบสนองต่อสิ่งล่อใจทางอารมณ์ทำให้คนรอบตัวประทับใจและเคารพ ความสามารถนี้สะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่และความมั่นคงภายใน การปรับตัวอย่างมีสติ เท่ากับการสร้างแรงดึงดูดสูงสุด ผู้ที่เข้าใจอารมณ์ตัวเอง มักจะปรับตัวได้โดยไม่สูญเสียตัวตน การตอบสนองอย่างชาญฉลาดในทุกสถานการณ์ทำให้เกิดแรงดึงดูดแบบธรรมชาติ พฤกนิสัย เข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง สังเกตความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ตัดสิน ใช้เทคนิคการหายใจ สมาธิ หรือการทบทวนความคิดเพื่อลดแรงกดดันทางอารมณ์ เรียนรู้จากสถานการณ์ที่ผ่านมา เพื่อปรับปรุงการตอบสนองในอนาคต เสน่ห์ที่เกิดจากความมั่นคงภายใน คนที่เข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเองมักมีเสน่ห์ที่ยั่งยืน โดยไม่ต้องแสดงออกชัดเจน ทุกการกระทำสะท้อนถึงความมั่นใจและพลังเงียบ ที่คนรอบตัวรู้สึกถึงโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นการเข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง เป็นจิตวิทยาขั้นสูง ที่ทำให้บุคคลดูแพงและมีเสน่ห์แรงแบบไม่ต้องพูด ความสามารถนี้สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความสงบและความลึกซึ้ง เป็นพลังเงียบที่ดึงดูดและน่าประทับใจอย่างยั่งยืน การเข้าใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง เป็นพลังจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำให้บุคคลดูแพงและมีเสน่ห์แรง แบบเงียบและลับ ความสามารถนี้สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความสงบและความลึกซึ้ง เป็นพลังเงียบที่ดึงดูดและน่าประทับใจอย่างยั่งยืน 2. ใช้ความลึกลับเป็นอาวุธ คนดูแพงมักไม่เปิดเผยทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวเองทันที ความลึกลับนี้ทำให้ผู้อื่นอยากค้นหาและใกล้ชิด จิตวิทยาการรับรู้บอกว่าคนเรามักดึงดูดสิ่งที่เข้าใจไม่หมด นั่นคือแรงดึงดูดที่ทรงพลัง ความลึกลับเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างแรงดึงดูด และเสน่ห์แบบดูแพง คนที่เข้าใจจิตวิทยาขั้นสูง มักใช้ความลึกลับเป็นอาวุธทางสังคมทำให้ทุกการปรากฏตัวและการกระทำของพวกเขาเป็นที่น่าสนใจโดยไม่ต้องพยายาม ความลึกลับสร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องพูดมาก การไม่เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองทำให้ผู้อื่นเกิดความอยากรู้ สร้างแรงดึงดูดแบบธรรมชาติ และทำให้ทุกการปรากฏตัวมีน้ำหนักและความหมาย ความลึกลับเท่ากับเสน่ห์แบบเงียบ คนที่มีความลึกลับมักถูกมองว่าดูแพง เพราะพวกเขาไม่ต้องพยายามให้คนอื่นยอมรับ ความไม่เปิดเผยบางส่วนของตัวเองทำให้พวกเขาน่าค้นหาและน่าเคารพ ใช้ความลึกลับเพื่อเสริมความมั่นคงภายใน การไม่เปิดเผยทุกอย่าง สะท้อนถึงความมั่นคงและความมั่นใจภายใน พวกเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองต่อใคร ความสงบและความลึกลับทำให้คนรอบตัวรู้สึกถึงความน่าเชื่อถือ ความลึกลับช่วยควบคุมสถานการณ์และความสัมพันธ์ เมื่อใช้ความลึกลับอย่างชาญฉลาด คนที่มีความลึกลับสามารถควบคุมการสื่อสาร และแรงดึงดูดของผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติทำให้เกิดอิทธิพลแบบเงียบและมีน้ำหนัก ฝึกนิสัยการใช้ความลึกลับเป็นอาวุธ ไม่เปิดเผยทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเองทันที ใช้การเลือกเล่าเรื่องหรือเปิดเผยเพียงบางส่วนเพื่อสร้างความน่าสนใจ รักษาความสงบและมั่นคงเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่น การฝึกนิสัยนี้ช่วยเสริมเสน่ห์ ความมั่นคงภายใน และสร้างแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เสน่ห์ทรงพลังจากความลึกลับ การใช้ความลึกลับเป็นอาวุธทำให้บุคคลมีออร่าและแรงดึงดูดแบบเงียบ ทุกการกระทำและคำพูด มีพลังและมีน้ำหนักทำให้เกิดเสน่ห์แบบเงียบแต่แรงมาก การใช้ความลึกลับเป็นอาวุธ คือจิตวิทยาขั้นสูง ที่ทำให้บุคคลดูแพงและมีเสน่ห์แรงแบบทรงพลัง ความลึกลับสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความสงบและความลึกซึ้ง เป็นพลังเงียบที่ดึงดูดและน่าประทับใจอย่างยั่งยืน 3. เข้าใจความดึงดูดของมหาบัน จิตวิทยาบอกว่าคนเรามักถูกแสดงให้เห็นว่าเป็นตัวเลือกเดียว ไม่มีคู่แข่งมาก มักมีความน่าสนใจมากกว่า การเป็นมหาบันคือการไม่ต้องแสดงให้เห็นว่ามีคู่แข่งเยอะแยะ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องการการยอมรับทำงานเพื่อเป้าหมายของตัวเอง และดูสมมุติมากกว่าแสดงความเป็นมหาบัน ความเป็นมหาบันไม่ได้หมายถึงจะต้องสวยหรูด้วยแพงเราแต่
3. พูดน้อยแต่ทรงพลัง คำพูดของคนที่มีเสน่ห์แรงมักสั้น ชัดเจนและมีน้ำหนัก ไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะทุกคำพูดเหมือนการลงน้ำหนัก นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฟังมักจดจำคำพูดของพวกเขาได้แม้เพียงไม่กี่คำ คนที่เข้าใจจิตวิทยาขั้นสูงรู้ว่าการพูดไม่จำเป็นต้องมาก แต่ต้องมีน้ำหนักและทรงพลัง การพูดน้อยแต่ทรงพลังสร้างความน่าเชื่อถือ ความสง่างามและแรงดึงดูดแบบเงียบทำให้ทุกคำพูดของพวกเขามีความหมายและจดจำได้ พลังของการเลือกคำพูด คนที่พูดน้อยมักคิดก่อนพูด ทุกคำพูดจึงมีคุณค่าและตรงประเด็น การเลือกใช้คำอย่างชาญฉลาดทำให้ข้อความมีอิทธิพลและสามารถเปลี่ยนทิศทางความคิด หรืออารมณ์ของผู้ฟังได้ เสน่ห์เงียบที่ทรงพลัง การไม่พูดมากทำให้เกิดความลึกลับและแรงดึงดูด คนรอบตัวมักให้ความสนใจและตั้งใจฟังเมื่อพวกเขาพูด ทุกคำจึงมีออร่าและน้ำหนักทำให้ดูแพงและน่าเคารพ การพูดน้อยสะท้อนความมั่นคงภายใน คนที่พูดน้อยมักมั่นคงในตัวเอง ไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองหรือเติมเต็มช่องว่างด้วยคำพูด ความสงบนี้สร้างภาพลักษณ์ที่มีพลังและน่าเชื่อถือ การใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือจิตวิทยา ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่เป็นกลยุทธ์ในการควบคุมอารมณ์และสถานการณ์ การเว้นวรรคในการสนทนา ปล่อยให้ผู้ฟังได้คิดเองทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพสูง ฝึกนิสัยพูดน้อยแต่ทรงพลัง คิดก่อนพูดและใช้คำที่มีน้ำหนักและชัดเจน ฝึกการฟังมากกว่าพูดเพื่อเข้าใจและตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพ ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่สร้างแรงดึงดูดและความลึกลับ สังเกตปฏิกิริยาผู้อื่นเพื่อปรับคำพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ การฝึกนิสัยนี้ช่วยสร้างเสน่ห์ความมั่นคงภายใน และแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เสน่ห์และออร่าที่เกิดจากการพูดน้อย คนที่พูดน้อยแต่ทรงพลังมักถูกมองว่ามีวุฒิภาวะสูง ทุกคำพูดมีน้ำหนัก ทุกการปรากฏตัวมีเสน่ห์แบบเงียบทำให้เกิดแรงดึงดูดและความเคารพโดยธรรมชาติ การพูดน้อยไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเงียบหรือขาดปฏิสัมพันธ์ แต่เป็นกลยุทธ์เชิงจิตวิทยาขั้นสูง ที่ทำให้ทุกคำพูดมีอิทธิพล และทุกการปรากฏตัวเต็มไปด้วยแรงดึงดูด คนที่พูดน้อยแต่ทรงพลังมักถูกมองว่ามีวุฒิภาวะสูง และดูแพงแบบธรรมชาติ การพูดน้อย สร้างความลึกลับและแรงดึงดูด การไม่เปิดเผยทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเองทำให้คนรอบข้างอยากรู้และตั้งใจฟังเมื่อพูด การเลือกเปิดเผยเฉพาะเรื่องสำคัญทำให้คำพูดของพวกเขามีน้ำหนักและประทับใจ พลังของความชัดเจน พูดน้อยแต่ทรงพลัง เท่ากับทุกคำมีความหมาย พวกเขาเลือกคำพูดอย่างรอบคอบ เพื่อสื่อสารให้ตรงประเด็น และสร้างอิทธิพล การพูดชัดเจนและไม่เยิ่นเย้ยทำให้ผู้ฟังรับสารได้อย่างเต็มที่ ความสงบและมั่นคงภายในสะท้อนออกมา คนที่พูดน้อยมักมั่นคงในตัวเอง ไม่รู้สึกว่าต้องเติมเต็มช่องว่างด้วยคำพูด ความสงบและมั่นคงนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไว้วางใจและเคารพ ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา การเว้นวรรคให้ผู้ฟังคิดตาม หรือปล่อยให้ความคิดของผู้อื่นเติมเต็มช่องว่าง เป็นเทคนิคที่สร้างอิทธิพลโดยไม่ต้องพูดมาก การใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาดช่วยเพิ่มเสน่ห์และออร่า ฝึกนิสัยพูดน้อยแต่ทรงพลัง เลือกใช้คำพูดที่มีน้ำหนักและชัดเจน ฟังมากกว่าพูดเพื่อเข้าใจและตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพ ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่สร้างแรงดึงดูดและความลึกลับ สังเกตปฏิกิริยาผู้อื่นเพื่อปรับคำพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เสน่ห์แบบดูแพงและทรงพลัง คนที่พูดน้อยแต่ทรงพลังจะดูโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายาม ทุกคำพูดมีออร่า ทุกการปรากฏตัวมีแรงดึงดูด การพูดน้อยคือ พลังเงียบที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกถึงความมั่นคง ความลึกซึ้งและความน่าเคารพ การพูดน้อยแต่ทรงพลังเป็นจิตวิทยาขั้นสูง ที่สร้างความดูแพงและเสน่ห์แรงแบบทรงพลัง การเลือกใช้คำพูดอย่างชาญฉลาด การเว้นวรรคเพื่อให้ผู้ฟังคิดตาม และความมั่นคงภายใน สะท้อนถึงพลังเงียบที่ดึงดูดและน่าประทับใจอย่างยั่งยืน 4. อ่านคนออกและปรับตัวได้ จิตวิทยาขั้นสูงสอนให้สังเกตสัญญาณเล็กๆของผู้อื่น คนที่มีเสน่ห์แรงสามารถปรับพฤติกรรมให้เข้ากับบริบทและคนรอบข้างทำให้พวกเขาดูเป็นผู้นำโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องบอกใคร การเข้าใจคนรอบตัวและปรับตัวได้อย่างเหมาะสม เป็นหนึ่งในทักษะจิตวิทยาขั้นสูง ที่ทำให้บุคคลมีเสน่ห์แรงและดูแพงแบบธรรมชาติ คนที่อ่านคนออกและปรับตัวได้ไม่ต้องพยายาม แต่ทุกการกระทำและคำพูดของพวกเขามีอิทธิพลและทรงพลัง อ่านคนเท่ากับเข้าใจความคิดและอารมณ์ของผู้อื่น คนที่มีทักษะนี้สามารถสังเกตสัญญาณทางร่างกาย น้ำเสียงและพฤติกรรมของผู้อื่น เพื่อเข้าใจความรู้สึกและแรงจูงใจเบื้องหลังพฤติกรรม การอ่านคนได้ดีช่วยให้การสื่อสารแม่นยำและมีผลลัพธ์สูง การปรับตัวเท่ากับการสร้างแรงดึงดูดและออร่า เมื่อเข้าใจผู้อื่นแล้ว การปรับตัวอย่างเหมาะสมช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและเป็นบวก คนรอบตัวรู้สึกว่าเข้าใจและถูกเคารพทำให้ผู้ที่ปรับตัวได้ดูแพง และมีเสน่ห์แรง พลังเงียบจากการปรับตัว การปรับตัวโดยมีสติและไม่สูญเสียตัวตนสร้างเสน่ห์แบบเงียบ ทุกการกระทำและคำพูดของพวกเขาเต็มไปด้วยพลัง คนรอบข้างมักประทับใจโดยไม่รู้ตัว ลดความขัดแย้งและเสริมความน่าเชื่อถือ คนที่อ่านคนออกและปรับตัวได้มักช่วยลดความตึงเครียดและทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพสูง การเข้าใจและตอบสนองอย่างเหมาะสมทำให้เกิดความไว้วางใจและความเคารพ ฝึกนิสัยอ่านคนและปรับตัว สังเกตภาษากายน้ำเสียงและพฤติกรรมของผู้อื่น วิเคราะห์อารมณ์และเจตนาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรม ปรับคำพูดและท่าทีให้เหมาะสมกับสถานการณ์โดยไม่สูญเสียตัวตน การฝึกนิสัยนี้ช่วยสร้างเสน่ห์ความมั่นคงภายใน และแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เสน่ห์และออร่าที่เกิดจากการอ่านคน คนที่อ่านคนออกและปรับตัวได้มักดูมีพลัง มีออร่าและน่าเคารพ ทุกการปรากฏตัวเป็นเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบเงียบทำให้เกิดแรงดึงดูดที่พงพลังและน่ายั่งยืน การอ่านคนเท่ากับเข้าใจความคิดและอารมณ์เบื้องหลัง คนที่อ่านคนได้ดีสามารถระบุความรู้สึก แรงจูงใจ และความต้องการของผู้อื่น การเข้าใจสิ่งเหล่านี้ช่วยให้การตอบสนองมีประสิทธิภาพและสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การปรับตัวเท่ากับการสื่อสารอย่างมีพลัง หลังจากเข้าใจผู้อื่นแล้ว การปรับตัวอย่างเหมาะสมทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและมีพลัง คนรอบตัวรู้สึกเคารพและชื่นชมทำให้ผู้ที่ปรับตัวได้มีออร่าและแพงแบบธรรมชาติ พลังเงียบจากการปรับตัว การปรับตัวโดยมีสติและไม่สูญเสียตัวตนสร้างเสน่ห์แบบเงียบ ทุกการกระทำและคำพูดของพวกเขาเต็มไปด้วยความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ คนรอบข้างมักประทับใจโดยไม่รู้ตัว ลดความขัดแย้งและเสริมความน่าเชื่อถือ ผู้ที่อ่านคนออกและปรับตัวได้มักสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและตอบสนองอย่างมีเหตุผล การสื่อสารแบบนี้ทำให้เกิดความไว้วางใจและความเคารพจากผู้อื่น ฝึกนิสัยอ่านคนและปรับตัว สังเกตภาษากายน้ำเสียงและพฤติกรรมของผู้อื่น วิเคราะห์อารมณ์และเจตนาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรม ปรับคำพูดและท่าทีให้เหมาะสมกับสถานการณ์โดยไม่สูญเสียตัวตน ใช้เวลาเรียนรู้ผู้อื่นก่อนตัดสินใจหรือสื่อสาร การฝึกนิสัยนี้ช่วยสร้างแรงดึงดูดเสน่ห์และออร่าที่ยั่งยืน เสน่ห์และออร่าที่เกิดจากการอ่านคน คนที่อ่านคนออกและปรับตัวได้มักถูกมองว่ามีวุฒิภาวะสูง ทุกการปรากฏตัวเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบเงียบทำให้เกิดแรงดึงดูดที่พงพลังและน่ายั่งยืน การอ่านคนออกและปรับตัวได้เป็นจิตวิทยาขั้นสูงที่ทำให้บุคคลดูแพงและมีเสน่ห์แรงแบบทรงพลัง คาบาซิดาซานนี้ สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความสงบและความลึกซึ้ง เป็นพลังเงียบที่ดึงดูดและน่าประทับใจอย่างยั่งยืน
5. มีความสงบและความมั่นคงภายใน
นี่คือหัวใจของความดูแพง คนที่สงบและมั่นคง ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพยายามสร้างภาพ แค่อยู่กับตัวเองอย่างมั่นคง ก็สร้างออร่าและเสน่ห์แรง แบบที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ ความสงบและความมั่นคงภายใน เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ทรงพลังที่สุดของคนที่มีจิตวิทยาขั้นสูง คนที่สามารถรักษาความสงบและมั่นคง ในทุกสถานการณ์ มักถูกมองว่าดูแพง มีเสน่ห์แรง และน่าเคารพโดยธรรมชาติ ความสงบเท่ากับภาพลักษณ์ของวุฒิภาวะสูง คนที่สงบแม้ในสถานการณ์ตึงเครียด แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงภายใน ความสามารถในการควบคุมอารมณ์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล สะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่และความเชื่อถือได้ ความมั่นคงภายในเท่ากับเสน่ห์แบบเงียบ ผู้ที่มั่นคงในตัวเองไม่จำเป็นต้องอวดอ้าง หรือแสดงออกเพื่อให้คนอื่นยอมรับ การมีความมั่นคงนี้สร้างแรงดึงดูด และทำให้พวกเขาดูโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายาม ลดความวุ่นวายและสร้างบรรยากาศบวก ความสงบและความมั่นคง ช่วยให้การสื่อสารและความสัมพันธ์ราบรื่น คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และได้รับแรงบวกจากพลังที่สงบนี้ การควบคุมอารมณ์และสติเท่ากับพลังเงียบ ความสงบภายในทำให้สามารถคิดและตัดสินใจอย่างมีสติ การตอบสนองอย่างมีเหตุผลและไม่วู่วาม สร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและน่าเชื่อถือ ฝึกนิสัยความสงบและมั่นคงภายใน ฝึกสมาธิหรือการหายใจเพื่อควบคุมจิตใจ สังเกตและควบคุมอารมณ์ก่อนตอบสนอง มุ่งเน้นพัฒนาตัวเองและเป้าหมาย แทนที่จะถูกสถานการณ์ภายนอกพาไป การฝึกนิสัยนี้ช่วยเสริมความมั่นคง เสน่ห์ และแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เสน่ห์และออร่าที่เกิดจากความสงบ คนที่มีความสงบและมั่นคงภายใน มักดูน่าเคารพ ทุกการปรากฏตัวเต็มไปด้วยพลังและออร่าแบบเงียบ การมีความสงบเป็นพลังเงียบที่ทำให้ทุกคนรอบตัว รู้สึกถึงความมั่นคงและแรงดึงดูด ฉะนั้น การมีความสงบและความมั่นคงภายใน เป็นจิตวิทยาขั้นสูง ที่ทำให้บุคคลดูแพง และมีเสน่ห์แรงแบบทรงพลัง ความสงบและความมั่นคงสะท้อนถึงความมั่นใจ ความลึกซึ้ง และความสง่างาม เป็นพลังเงียบที่ดึงดูด และน่าประทับใจอย่างยั่งยืน 6. รู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงาน พวกเขาเลือกสรรสิ่งที่สำคัญ รู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องต้องตอบสนอง นี่คือวิธีสร้างเอาพลังส่วนตัว ที่ทำให้คนอื่นให้ความเคารพและสนใจโดยไม่ต้องบังคับ คนที่รู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงานของตนเอง มักถูกมองว่าเป็นคนมีวุฒิภาวะสูง มีความมั่นคงภายใน และดูแพงแบบธรรมชาติ การจัดการเวลาและพลังงานอย่างชาญฉลาด ไม่เพียงทำให้ชีวิตมีประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างเสน่ห์และแรงดึงดูดที่ทรงพลัง การตระหนักถึงคุณค่าของเวลาเท่ากับการควบคุมชีวิต
ผู้ที่เข้าใจคุณค่าของเวลา ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระ พวกเขารู้ว่าทุกนาทีมีค่า การให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญ และคนที่มีคุณค่า ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเคารพและดูแพง การรักษาพลังงานเท่ากับสร้างเสน่ห์และแรงดึงดูด การจัดการพลังงานของตนเองให้เหมาะสมทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คนที่รู้จักรักษาพลังงาน มักมีเสน่ห์แรงเพราะพวกเขาไม่ถูกดึงไปกับสิ่งที่ไร้คุณค่า การรู้จักจัดลำดับความสำคัญเท่ากับ พลังเงียบ การตัดสินใจว่าอะไรสำคัญและอะไรไม่สำคัญ สะท้อนถึงความมั่นคงและความชัดเจนในตัวเอง การเลือกใช้เวลาและพลังงานอย่างชาญฉลาดทำให้บุคคลดูโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายาม ปฏิเสธสิ่งไร้ค่าอย่างสุภาพ เท่ากับการสร้างภาพลักษณ์ทรงพลัง ผู้ที่รู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงาน มักปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญอย่างสุภาพ การกระทำเช่นนี้ช่วยสร้างแรงดึงดูด และทำให้คนรอบตัวเคารพ ฝึกนิสัยรู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงาน วางแผนเวลาของตนเอง และจัดลำดับความสำคัญอย่างชัดเจน รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญโดยไม่สูญเสียความสุภาพ จัดสรรพลังงานให้เหมาะสมกับงาน คนและกิจกรรมที่สร้างคุณค่า การฝึกนิสัยนี้ช่วยเสริมเสน่ห์ ความมั่นคงภายใน และแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เสน่ห์และออร่าที่เกิดจากการรู้จักคุณค่าของเวลา คนที่รู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงาน มักถูกมองว่ามีวุฒิภาวะสูง ทุกการปรากฏตัวเต็มไปด้วยพลังและความมั่นคง การจัดการเวลาและพลังงานอย่างชาญฉลาด สร้างเสน่ห์แบบเงียบแต่แรงมาก การรู้จักคุณค่าของเวลาและพลังงาน เป็นจิตวิทยาขั้นสูง ที่ทำให้บุคคลดูแพง และมีเสน่ห์แรงแบบทรงพลัง ความสามารถนี้สะท้อนถึงความมั่นคง ความชัดเจน และความลึกซึ้ง เป็นพลังเงียบที่ดึงดูด และน่าประทับใจอย่างยั่งยืน